ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาเด้อ มาเยี่ยมยามบ้าน จะมากินเมี่ยงที่ทงมื้อนี้ ลมก็แห้งๆนะครับพี่น้องบรรยากาศได้ครับ จะเห็นบรรยากาศหลังบ่หลังสระพุ่นล่ะหลัง สระน้ำ มื้อนี้สิมากินเมี่ยง ปลาแดกบอง เอาลงบรรยากาศบ้านๆนี่เริ่ม ว่านหางจระเข้ จะมากินเมี่ยงลองเบิ่งว่านหางจระเข้ แนวแปลกใหม่ได้มาทำนี่ เขาเอิ้นต้นหยังก็ กระบองเพชรเออถ้าว่ามันกินได้พี่น้องเลยสิมาซีมเบิ่งเอาได้มาทำนี่แหละต้นมันน้อยอยู่ นี่บักถั่วแห่ ถั่วแห่ หำบักมี่ นี่แหละ นี่ ว่านหางจระเข้มาแล้วนี่เฮ็ดมาแล้วนี่ สานมาอย่างดีแช่น้ำเกลือมา ไม่กินเมียงลองเบิ่ง แก้วเอาขึ้นว่างสูงบ่ได้ มันสิเข้าตาพี่น้อง อืมลมแห้งครับที่บ้านเฮา อืม ไปบ่ต้องเว้าหลาย โซยเลยบัดนี้ แรกนี่ลองชิมเบิ่งก่อนนี่ เขาว่ามันเป็นยาเด้ลองเบิ่งก่อนเด้อนี่ เอา โอ้ยหมื่นหมื่น จำแก้วนะพี่น้อง อืม อืม เขาท่าแล้ว มันเป็นจืดๆพี่น้อง โอ้ยนี่ก็บ่ได้ซอยมาเนาะ เรียกบะหมี่มานำ พี่น้อง อืม คักขนาดวะ นั่น กลางทาง มีทงหน้าย่ายอืม คืออยู่คืออยู่พี่น้อง อืม ปากทางจระเข้เด้อ มันบักใหญ่นี่ สานออกแล้ว ถ้ามีแล้วนี่ เอายามบ้านยามซอง ลองมาเฮ็ดคลิปเบิ่งอีกก่อน คือบ่นี่เนาะ โอ้เอาท่าอยู่ อืม ใส่แบบตัวแห่นำ เข้ากันขนาด เมื่อห่อเมียงให้เบิ่งมาพี่น้อง จอดเต็ดมันอยู่ห่อเมียงแล้วมื้อ ใส่บักฮวง ห่อดีๆ ได้ยินเสียงมันเนาะอาจสิลมแห้งไงเด้อ เนี่ย เทียมใส่ หักก่อนโอ้ใบตะไคร้ว่าพี่กระเทียมมาสั่น โอ้ยเสียดายมีตัวมี เด้อ ตัวแห่ใส่บัดนี้ หน่วยสองหน่วย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตก อามีดมีดเออมีดมาแล้วพี่น้องซอยกันบัดนี้ ตำบักมี่ นี่สีแล้วบ่มักบักมี่ไว้ท่าน เอาบัดนี้มาแล้ว ใส่เข้าไปนี่เนาะ บัดนี้ก็ ส่วนน้ำมีแข้งที่แล้วนี่อยู่ทงอยู่ทา นี่แหละ ทงอยู่ทาให้เขา ห่อบัดนี้ โอ้ยสุดประหลัดเมี่ยงนั่น อืม อืม ยานตะแคงนะพี่น้องอืม อืม อืม ขอท่าพี่น้อง เอาข้ามือ เอ้าโอ้ตกเตียงแล้ว ลมแห้งครับ ซอยก่อน บ่ถนัดซอยไปไหนเด้อ ซอยอย่างอื่นถนัดอยู่ เอา ให้บักมี่เข้าไป ครับ ตะไคร้ครับ ผักถั่วแห่ ครับ ปลาแดกบอง แต่ละไม่เกี่ยว <laughs> ครับพี่น้อง โอ้ มือนี่แหละโซ่ไม่โหลดนี่ ครับเขา ใบผักฮวงใส่นี่ อืม เป็นว่าพี่น้อง สายหางจระเข้ เป็นยา อืม อืมสุดยอดพี่น้อง อืมไปที่หอดเสียงรถดำแล่น ข้างทางนะพี่น้องอืม แต่ว่า โอ้ กินไปกินมาข้าวเหนียว ตอนนี้สิลองของแปลกใหม่ให้เบิ่งเด้อเนี่ยกระบองเพชร มันว่ามันกินได้ป่ะครับลองมันนะ นี่แต่ของแปลกมาเนี่ยมันอยู่ป่า อืม เป็นอะไรวะพี่น้อง แต่ก็ยัง ผ่านหางจระเข้ล่ะ <coughs> เป็น เกือบๆมี น้ำเมือกเมือกเหนียวเหนียว อืม อืม สุดจัดประหลัดบอก อืม เขาซาได้แล้วพี่น้องเป็นจุดเกิดไหม อืม อืม โอ้ ทำนี่ล่ะลองชิมมึงคือ ส่วนเป็นยา อืมสุดยอดเลยมั้ย เดี๋ยวจะคำด้วยหอมอย่าง โอ้ปลาแดกบองกับเพชรด้วยพี่น้อง ปลาแดกบองมันย่ายเฮ็ดดอกย่ายซื้อมา ลงมากรุงเทพแล้วสิเฮ็ดให้อยู่ ที่เขาให้ยักสอบบ่ดีพอได้ขายค่ารถ <laughs> อืม โอ้สุดจัดประหลัดบอก ทำยังไงฟาดพี่น้องอืม อืม กินยา อืม อ่ะมีคำมันพี่น้อง โอ้แซ่บครับ อืม โอ้เจ็ดไปจ้ะละ <coughs> หำหำหำมักนี่ อืม นี่หำ นี่ ไข่อืม ไข่ หัวมา อะไรควงไข่ ทำยังไงเลยบัด โอ้ยมันแตกมือพี่น้อง แสบผักเอา อืม อืม ครับ แซ่บครับ ครับแล้วครับไม่กะ แซ่บอยู่ครับข้าวหอมปากหอมคอเนาะ มาเยี่ยมยามบ้านกะได้มาเฮ็ดคลิปจักหน่อย อืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ ครับถ้ามันดีผมก็สิพัฒนาต่อไป สำหรับมื้อนี้กะ พอส่ำนี้เนาะครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง